ร้อนมาก ครีมกันแดดที่แยมใช้ประจำนะคะ มีอยู่ตัวเดียวตอนนี้เลย นั่นก็คือ AquaPlus นะคะ Multi Protection Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 นะคะ ตัวเนี้ย เอส พี เอฟ เขาสูงไง แล้วมันมีประสิทธิภาพในการปกป้องดีมากๆ แถมนะคะ เนื้อครีมของเขาเนี่ยก็คือแบบบางเบาซึมซาบได้ดีมากๆ เพื่อนๆ แถมทาทับบนเมคอัพได้ด้วยนะ แล้วก็เมคอัพเนี่ยจะไม่ลบนะคะ ก็เลยเป็นลูกรักตัวโปรดของแยมนะคะ ที่ใช้มาโดยตลอดเนาะ แล้วก็ของเขาเนี่ยไม่มันเลยไม่เหนียวเหนอะหนะนะ ทาแล้วซึมเข้าไปเลยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้เหมาะสำหรับคนหน้ามัน สาวไทยเนี่ยต้องชอบแน่ๆ อันนี้รับประกันเลยนะถ้าไม่ดีจริงคือไม่บอกต่อแน่ๆนะคะ